สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีน้องแบงค์แล้วก็น้องแนนนะคะ
สวัสดีครับพี่
และที่สำคัญเลยนะคะกราบสวัสดีพี่สุมิตรด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาชมแล้วนะคะ วันนี้นี่ได้ทำหน้าที่นะคะ ส่งมอบรถให้กับน้องแบงค์แล้วก็น้องแนนนะคะ
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้า Navara Cab เอส แอล เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ราคารถอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ไปพบกับความรู้สึกของน้องแบงค์นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างน้องแบงค์
ชอบครับพี่ชอบชอบการแต่งรถครับ
ค่ะ บอกคุณลูกค้าได้เลยว่าติดตามกันมายังไงแบบไหนนะคะ
ติดติดตามทาง YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามมานานแล้วครับติด
เนี่ยแหละค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่อเมร่าแล้วครับ <laughs> ทีนี้เปลี่ยนใจมาเป็นนาวาร่า
เปลี่ยนใจ มาเป็นกระบะแทน เพราะว่าอนาคตเราได้ใช้งานด้วยถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับพี่
แล้วก็เป็นลูกค้าที่ติดตามมานะคะ และส่วนพี่สุมิตรนะคะ คุณพ่อเป็นเป็นคนทำเอกสารให้นะคะ คุยกับพี่นุ้ยมาตลอดจนเราจบแล้วก็ตามเงื่อนไขนะคะ ของไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเลยน้องแบงค์บอกคุณลูกค้านิดนึงนะคะ
ครับ
เหมือนคุณลูกค้าที่จะเข้ามาชมและอยากจะมาเลือกใช้เจ้านาวาร่าเหมือนตัดสินใจที่จะออกนาวาร่าคันนี้ค่ะ บอกคุณลูกค้านิดนึงน้องแบงค์รู้สึกยังไง ถึงเลือกใช้ Nissan ค่ะ
เอ
นิดหนึ่ง่ความรู้สึก
อรู้รู้สึกว่ามันดุดันบึกบึนดีครับเหมาะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้งาน
เพราะว่าบอกเลยว่าอนาคต เพราะว่าอาชีพเราก็อยู่ในสายงานบรรทุกถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ก็อย่างที่คุยกัน ก็ดันจนจบ
ครับ
ตามที่เราคุยไว้
ครับพี่
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ที่ติดตามพี่นุ้ยมา เพราะว่าคุณพ่อบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าลูกชายนะคะ
ออก
เป็นคนติดตาม น้องเป็นคนติดตาม
ครับ
ครับ ฝากบอกคุณลูกค้านิดนึงค่ะ
รถ เอ่อ
ถ้าจะเลือก
ไฟ ไฟไฟแนนซ์ก็ออกง่ายนะครับกับพี่หน่วยเซลล์เขาจัดให้ทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็แต่งตามแบบ
ตามแบบที่เราต้องการครับพี่
คันนี้คือแบบที่
ที่ผมคิดเอาเองนี่นะครับ
เลือกเองเลยถูกไหมคะ
<laughs> เลือกเองทุกตัวครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าของยังมาไม่ทันบางอย่าง พี่นุ้ยก็ตามไปติดให้ครบทุกอย่างค่ะ และน้องก็บอกว่าอยากจะได้แบบสไตล์ของผมที่ไม่ต้องเยอะมาก
ครับ
นะคะ เน้นโชว์สีรถนะคะ แล้วก็พี่นุ้ยก็ดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณน้องแนนนะคะ
ครับ ครับ
ที่มอบความไว้วางใจพี่สุมิตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไง ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลย แล้วก็มาชมคลิปนะคะรถแต่งแนวออฟโรดอีกหนึ่งรุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สองอีกหนึ่งคันค่ะ เฮงเฮงรวยๆค่ะ น้องแบงค์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่งมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สุมิตร ขอบคุณนะคะพี่